ตั้งแต่มันไปนอกก็ไม่มีใครติดต่อ
ดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง The Moment ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา Reaction
Only You ค่ะของ POLYCAT นะคะ เป็น teaser นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ที่มีโอมฟลุกเล่น เอ็ม วี ด้วย
เราไป react พร้อมกันเลยค่ะ
ออม
เขารีบวิ่งไปไหนอะวิ่งกับพี่ตูน
พวกมึงงานศิษย์เก่าศุกร์นี้ใครจะไปยกมือขึ้น คิดถึงวะ
มอส
ไปทำหาอะไรมึงไม่ได้อยู่
อะไรเหมือนใครโสดยกมือขึ้น
ไปไปไปกูไปด้วย
พวกมึงมีใครเจอไอ้ฟุกบ้างไหมเอ้ย
อุ้ยคิดถึงเลยสิ
คิดถึงหรอตั้งแต่มันไปนอกก็ไม่มีใครติดต่อมันได้เลย มึงสนิทกับมันสุดตอนเรียนอะ
ไม่ว่าหันไปมองทางไหนก็เห็นแต่เธอ
ตกใจ
โอ้
ชอบอะ
หันไปทางไหนก็เห็นแต่เธอ ยิ้มอย่างนี้มีเลสไนนะ
โลกสดใสนะลูกอะ
ยิ้มเนี่ยแล้วโอ๊ย
จบ จ้ะขอบคุณจ้ะ
ทุกคนมันเป็น teaser ที่แบบสั้นมากแต่ได้ใจความและน่ารัก
มีกี่นาทีเอง teaser อะหนึ่งจุด
ยี่สิบเออ
หนึ่งนาทียี่สิบวิ
ใช่
อ่ะ
ซึ่งทุกคนมันแบบว่ามันทำให้เราได้เห็นถึงการคิดถึงการของคนสองคนของพี่โอมและพี่ฟุกน่ะเป็นอะไรลิ้นเป็นอะไรก่อน
เนอะ ใช่ เออลิ้นเป็นอะไรก่อน ก็อันนี้เป็น teaser เนาะซึ่งเขาจะมาเมื่อไหร่ตัวเต็มก็ต้องไปติดตามกันดูอีกทีนะคะ
ใช่
ในทาง JOOX Music นั่นเองค่ะ ก็ถ้าถามว่าชอบจากไหน ดิฉันไม่สามารถพูดฉากที่ชอบได้นะคะ ถ้ามาหนึ่งนาทียี่สิบแค่นี้แต่ฉันรู้สึกว่าเออมีความโหยหาและคิดถึงกันอะไรเงี้ยอบอุ่น
แค่เขาเอามือเกยหัวกันก็น่ารักแหละ
เหมือนด้ายแดงเวอร์ๆเหมือนกลับมาพบกันอีกครั้งเหรอ
เออจริงอ่ะ เหมือนมาก แล้วก็แบบเพลง POLYCAT เสียงมันก็แบบสะท้อนหูอยู่นะ
เออแบบมันเพราะอยู่แล้ว
แบบว่ามองเห็นอะไรก็เป็นเธออะไรอย่างเงี้ยต้องไปติดตามฟังกันนะคะทุกคน เอามองเห็นอะไรก็เป็นเธอไงแบบโอ้มองไปทางไหนก็มีแต่ฟุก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 
เอ้ยโอเค
อ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว The Moment ด้วยนะคะ
แล้วก็ถ้าใครมีอะไรที่เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของเพลงนี้ว่าจะออกเมื่อไหร่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้คนใดที่เป็นแฟนคลับองค์ฟุกนะคะ จะได้ไปติดตามดู เอ็ม วี ของเขาเยอะๆนะคะ ก็สามารถบอกหรือคอมเมนต์มาใต้ล่างนี้ได้วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย